สวัสดีครับทุกคน อยู่บ้าน ไม่ได้ไปไหนครับ โควิดอะไรก็ อยู่เมืองแล้วก็ไม่ได้ไปไหนก็แต่ว่ามีของติดท้ายมานะครับ นี่ เป็น ปั๊มโยก โบราณนะครับ เป็นน้ำบ่อ โยกขึ้นแล้วก็ น้ำออกมา คิดว่ามันน่าจะใช้ได้นะครับ อีกอย่างคือยัง ไม่รู้ว่า ข้างในมีอะไรบ้างแต่ว่าพอรู้ว่ามันกลไกคืออะไร ก็เลยจะมาลองรื้อดูเผื่อซ่อมได้ นะครับ ซื้อเขาก็พอมีนะครับ แต่ที่มีอยู่แล้วซ่อมน่าจะ ฆ่าเวลาได้บ้างเดี๋ยวมาช่วยดูกันครับ มันรื้อช่วยกันเลย ดิบๆอยู่นี้ หลังรถนี่แหละครับ ท้ายรถ ก็นี่กระบอก น่าจะเป็นกระบอกสูบแล้วก็เป็น2ท่อน ถอดน็อต 3-4 ตัวก็น่าจะใช้ได้แล้ว หาอะไรทำ อันนี้ ตัวนี้ดิ อ๋อ น่าจะเป็นลิ้นวาล์ว จังหวะที่ ดูน้ำขึ้นมาปุ๊บมันก็คงจะตกลงมาตรงนี้ เนาะ อ๋อนี่เองนะครับ หนักๆแต่ว่าเป็นยาง ที่หนักอยู่ข้างใน ทุ่นไปข้างใน เหลือส่วนที่เป็นกระบอก สูบ 13 หลักการเป็นอย่างนี้ ข้างในเป็นกระบอกสแตนเลส มืดไหมเนี่ย แล้วสแตนเลสเนี่ยนะไม่ใช่กระบอก เป็นเหล็กเป็นแผ่นนะครับเป็นสแตนเลสแผ่น แล้วก็เอามา นี่ถ้าจะเห็นเนี่ยครับ นี่ครับ นี่มันจะเป็นเส้น เป็นสแตนเลสแผ่น นะครับ แล้วก็มาดีขึ้น ทีนี้ ถ้ามีนะอะไรถ้ามีก็คือเปลี่ยนอันนี้ หนึ่ง นะครับแล้วก็ ยางครอบบน ครอบล่างตัวนี้ สอง น่าจะเป็นอันนี้ กระบอกสูบไอ้ ลูกสูบ แล้วลูกสูบนี่ก็มีไอ้ตัว เนี่ย ขึ้นบนขึ้นล่างเหมือนกัน มีวาล์ว บนล่างเหมือนกัน หยิบออกก่อน เดี๋ยวมาดูหลักการตอนที่มันดูดบ้างนะครับ อันนี้ จากท่อ บ่อบาดาล นะครับแล้วก็จะเป็นแป้นตัวนี้เป็นแป้นยึดกับ เป็นไม้หรือเป็น ฐานที่มันแข็งแรง นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ เป็นยาง หุ้มเหล็กนะครับต้องเป็นเหล็กไม่เป็นทุ่น นะครับไอ้ตัวนี้จะคอยปิด นะครับอันนี้คอยนี้อันนี้คอยปิดไว้ นะครับ ปิดไว้ เพื่อเวลาดูดน้ำขึ้นมาไอ้ตัวนี้ต้องลอยขึ้น ดูดน้ำแล้วก็ลอยขึ้นปึ๊ด นะครับพอลอยขึ้นเสร็จปุ๊บ จังหวะที่หยุดน้ำหนักของน้ำก็จะกดอันนี้ลงมา น้ำก็จะไม่ไหลลง ต่อมาจะมีตัวนี้ นะครับเป็นตัวครอบ ไว้ปึ๊บนี่ นะครับครอบไว้ จังหวะที่ดูดน้ำนะครับ ไอ้ลิ้นวาล์วหรือว่าไอ้ตัวทุ่นตัวนี้ มันจะดันขึ้นมา ดันขึ้นนะครับแต่ว่ามันจะไม่หลุด ไปจากไอ้ที่ครอบนี้แต่ตัวนี้มันขาดนะครับนี่นูกัด พอดึงขึ้นไปเสร็จปุ๊บน้ำหนักลงมาอันนี้ก็ตรงนี้ก็ตกลงไปปล็อกอุดรูไว้ นะครับ ขึ้นไป สลับกันไปเรื่อยๆเป็นจังหวะ ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ จะทำงาน อยู่ในกระบอก สูบหรือกระบอกปั๊มแบบนี้ บอกปั๊มแบบนี้นะ นี่ ทีนี้ลูกสูบ อยู่ขนาดนี้ใช่ไหมครับ ก็อยู่ข้างใน ดึงขึ้น ดึงขึ้นก็ดึงน้ำขึ้นมาด้วย ดึงน้ำ จังหวะดันลงไปดันลงกลับคืน นะครับดันลงกลับคืนก็ ลูกสูบก็ลงไปข้างล่าง แต่ลิ้นวาล์วตัวนี้ ลิ้นวาล์วตัวนี้ก็ปิดอยู่ ลูกสูบก็กดลง นะครับในขณะที่กดลงน้ำก็ยังอยู่ในก้อนนี้ จังหวะที่ดึงกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับน้ำที่อยู่บน ลูกสูบปุ๊บ ก็จะไหลออกปากนะครับแล้วก็ดึงน้ำที่อยู่ข้างล่างในท่อนั้นขึ้นมาด้วย นี่ นะ ลูกสูบ จะมีรูตรงนี้ด้วย ลูกสูบก็จะมีรูตรงนี้ นี่ ลูกสูบก็มีรูตรงนี้ ในขณะที่ลูกสูบอยู่ตรงนี้ก็จะมีอะไรล่ะ จะมีนี่ เหมือนวาล์วอีกตัวหนึ่ง เข้าไปอยู่ข้างในเหมือนกัน หายไปไหนเมื่อกี้ นี่ เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะอยู่ข้างใน นี่มันจะมีสองตัว นะ มีตัวบนกับตัวล่างตัวหนึ่งก็อยู่ในนี้ นะครับ กดเข้าไปข้างใน นี่ กดไปข้างในเหมือนกัน นี่ ยกให้ดู จังหวะที่ดูดขึ้นปุ๊บนะครับอันนี้ก็ดันขึ้นเหมือนกันจังหวะที่ลง ก็จะลงไปแล้วก็ ดัน ให้น้ำให้ตัวนี้ ไปอยู่ข้างล่างอัดตัวนี้ไว้ ดันลงไปจังหวะดูดขึ้นมาน้ำที่อยู่ข้างบนนี้ ก็ขึ้นไปด้วยแล้วก็ไหลออกข้างนี้ นะ โอเคนะ จุย มาแล้ว ประมาณนี้ ไม่มีอะไร ง่ายๆเอง นี่ขึ้นไปบนนู้น เอาไว้ไปสูบน้ำนะครับ เวลาใช้ปั๊ม ปั๊ม หอยโข่ง ใช้ตัวนี้ล่อน้ำนะครับ เวลาล่อน้ำก็จะเอาเกลียวตัวนี้ นะครับไปคั้นกับหัวโข่ง แล้วก็ดูดน้ำขึ้นมาให้มันถึง ตัวปั๊ม แล้วก็ดูดออก จากนั้นพอเครื่องทำงาน เราก็จะปิดวาล์วตัวนี้ไว้ น้ำมันก็ไหลไปปกติ นี่เมื่อกี้แสงไม่ค่อยชัดดูเลย นี่ เห็นไหมนี่ เป็นแผ่นสแตนเลสธรรมดาเองครับ เป็นสแตนเลสธรรมดา เราไปแค่นี้ก่อน สำหรับ EP แรก ถ้าซ่อมได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเจอกัน EP 2 โอเคไหมครับ ค่อยเจอกัน นะครับ สวัสดีครับ